เจ้า
อย่างที่เขาพูดกันแล้วคุณผู้ชมครับพฤศจิกายนนี่วันสำคัญหลายวันขนาดเลยนะครับตีใกล้จะถึงก็เป็นวันลอยกระทงนะครับหรือจะเป็นวันส้วมโลก
อืม
และหนึ่งในห้านแห่งหนึ่งวันสำคัญของเราคุณผู้ชมครับก็คือวันเบาหวานโลกครับโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิ้นก็ได้กำหนดไว้เหมือนกันว่า สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นวันเบาหวานโลกนะครับปีนี้เปิ้นจัดงานในธีมที่ชื่อว่าเบาหวานรู้รู้ว่าเสี่ยงรู้แล้วต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงโรคเบาหวานก็คือคนในครอบครัวจะมีประวัติเป็นเบาหวานมีภาวะอ้วนมีกิจกรรมตั้งกายที่บ่เพียงพอมีโรคความดันโลหิตสูงสูบบุหรี่และก็ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินและก็รอบแอลเกินเหมือนกันนะครับก็เลยมีการจัดกิจกรรมอย่างอีรณรงค์สำหรับการป้องกันอันเรื่องของเบาหวานนะครับ
เจ้า
ซึ่ง วันนี้นะครับก็หลายภาคส่วน
อืม แม่นละเจ้า
อาจจะเป็นแบบทั้งอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมวันเบาหวานโลกนะครับเปิ้นบอกว่า
อืม
ถ้าได้เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นการเปิดประตูสู่
โรคอื่นๆ
ต้อนรับโรคอื่นๆเข้ามาแห่มอย่างเงี้ย
อืมแม่นละเจ้า ความดัน ไขมันก็จะตวยมา
มันก็จะตวยมาเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็คือถ้าวัยทำงานเองอาจจะมีการกดสุขภาพกดเลือดอย่างอีตัวเพื่อเพื่อจะได้แบบแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเนาะ
แม่นละเจ้า ต้องงด ๆ นิดหน่อย อะ ชาไข่มุก น้ำหวานต่าง
มันยากเหมือนกันเนาะ <laughs> เตี่ยงมากับแบบเหลื่อมจวนกันละเออสักแก้วบออย่างเงี้ย
ๆเนาะ เจ้า แต่ยังบ่เกินก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ถ้าเกินต้อง
แต่ถ้าฮู้ว่าชอบกินกินหวานอย่างอี
อืม
อันอันตอนแบลงก็ต้องออกกำลังกายอ๋อ
แม่นละเจ้าสามารถ
เนาะ